สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมในรายการ Rocket Gamer TV ฮะ รีวิวเกม Fox Online ซึ่งเป็นเกมที่แบบ ก็มีคนบอกให้ผมแคสเกมนี้ก็ จัดเลย ผมเลือกสายนี้นะครับ สายออเดอร์ เราจะเล่นเป็นตัวผู้หญิงกัน มันเป็นที่แบบเลอเลิศประเสริฐศรี โอ้โห มันใหญ่มากครับ ใหญ่มาก ตั้งชื่ออะไรดี เป็น เป็นคุณโซระด้วย โซระ คุณโซลา ผมไม่ได้เน้นชื่อครับ ผมเน้น โอ้ โอ้ เปลี่ยนเสื้อผมได้ นี่แหละ อันนี้แหละ สีผมป่ะ ทำไมคุณชอบสีดำมากกว่า โอเค โอ้ ชุด นี่แหละดีแล้ว สี โอเค เอา โซระ โซระ มา69 69 โอเค เป็นเกม MMORPG ที่แบบ ผมไม่เคยคิดจะแคร์แต่เกมเนี้ย ว่าเราจะมาลองไปดูมันเป็นเกมไม่มีดีอะไร ทำไมถึงเล่นกันเยอะแยะจัง เนี่ย โหลดช้าเหลือเกิน โย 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 โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เขตบอดหมด คงไม่คิดว่าท่าน พี่จะกล้าวหาญมากขนาดนี้ ถ้าปล่อยให้ ข้าผจญในโลกอะไรเนี่ย ก็หมายถึงเจ้าจะไม่กลัวถูกชายชราที่ภาพลวงตา โอ้ อ่านไม่ทัน เอางี้สิ เจ้าคงไม่เคยยินข่าวอันตรายที่สุดคือ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะ ถึงแม้ท่านพี่จะปล่อยเข้ามา แต่ก็ไม่แน่ใจว่า มันจะไม่เกิดเรื่องไม่ทราบว่าเรื่องโอ้ โอเค ผมข้ามดีกว่า ผมไม่ได้มาพากย์ครับ ผมจะมาเล่นให้ดู โอ้ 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 อืม อืม แล้วกูเลื่อนไงอ๋อเลื่อนกดที่ขวาเลื่อน อืม โอเค โอ้ยก็ใช้ได้อยู่เนี่ย ภารกิจเราให้ไป ออกไปข้างนอก โอเคอ่ะ โอ้โหหมู <laughs> วิรู้เลยเหรอ มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็น auto quest นะครับโอ้โห วันนี้อากาศดีมาก ข้ากำลังตัดสินใจไปหาสาวๆในหมู่บ้าน มาเล่นด้วยกัน เกมลงของ quest สำเร็จ อ่า เราก็ไปหาใครเนี่ยเดินไป เป็นเกมที่แบบก็ใช้ได้อยู่ ในระดับหนึ่ง อือหือ เดี๋ยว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 ข้องใจข้องใจ สวัสดีค่ะ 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 ใครคะ เดี๋ยวเจอคนโซล่าตบหรอก โอเค รับ quest ส่ง quest โอ้เย่
只要我每天对着星星眨眼睛，它一定会帮我实现愿望的。
ไอ้ ช้าก่อนก่อนที่เดินทาง ให้แค่สิงแท้ให้เจ้าก่อนสิฟรีนะ ว้าว คิดไม่ถึงจู่จูเหยียนฟางตรงเวลาแบบนี้ จูเหมยคงกวนนางมาหลายวันแล้วแน่ ทำไมมองข้าทำไมมองขาอ่อนเขาอะเขาอายนะ <laughs> เฮียเนี่ย เออ ขาวมาก <laughs> โอ้โห โอเคโอเคเป็นเห็นใช่ไหม อืม ได้รับการขอโปรแกรมกำลังดำเนินการโปรดรอสักครู่ นี่ก็คือมินโพแสนบิตก็อตเหรอลักษณะเซิร์ฟเวอร์ขนาดนี้ มันคุย <laughs> เอาอะไรหมดเลยเนี่ยเออ เอา เอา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  เอา ต้องกินสำเร็จ ไม่กูทำอะไรเนี่ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้สวยโอ้ ให้กูไปไหนเนี่ย อ๋อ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 โอเค ปล่อยเขาไปครับ เราเดินทาง ก็เป็น เกมที่ทำดีพอสมควรนะครับ โหไอ้นี่อะ โถบอลให้โจไปหาเจ้าสุดท้าย ข้ากลับรอหกบานเสือได้จริงๆโอเคโอเคโอเค โอ้กูว่าภาคผมภาคไม่เป็นหรอกครับเกมแนวเนี้ย อืม อืมโอเคเออเมื่อไหร่กูจะได้เล่นนะเนี่ยเมื่อไหร่กูจะได้ต่อสู้กับ monster โอ้ เอ๊ะ นั่ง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  เจอเจอ เจอ เออ ตบปะ เอ่ม สวัสดีค่ะขอผลไม้สัก1 กิโลได้ไหมคะ ขอผลไม้หน่อยค่ะ บอกขอผลไม้หน่อย ขอผลไม้หน่อย ขอผลไม้หน่อยสัตว์ หาใครวะเนี่ย อืมกำลังเดินทาง ไปหา แบ็กสมิธ เอาอาวุธเยเค นะฮะ โหดูจาก คลิกเมาส์ที่กระเป๋ากด B เลย คลิกขวา โอ้เยเค อือหือ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มันเป็นเกมใน MOBA นี่เอง โอเคอะ โหดูดาบเลย เข้ากับตัวเองเลย เดินไป อ๋อมี โอเคยังใช้ skill อะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ตอนนี้เวลอะไรแล้วดูดิ เวล4แล้วโอ้โหเร็วมาก อืม แล้วเมื่อไหร่กูจะได้ ไปสู้เขาสักทีเนี่ย เดินไป โอ้แม่นะโอ้ไงโอ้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  โอ้ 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 เย่ มึงจะเดินไปไหนของมึงเนี่ย อ๋อ นี่มันคอนเนอร์เคนเวย์นี่ ใช่ไหม Assassin's Creed เออก็จ่ายผู้บุกรุกโอเค เราได้ไปสู้แล้วตรงนี้เราได้ไปสู้แล้ว ผมเดินข้ามเราเลย Assassin's Creed Assassin's Creed Assassin's Creed ใช่ไหมเนี่ย คอนเนอร์เคนเวย์ ปกติชั่วโมงบุกรุก โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้ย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 กูจะตายกูจะตายแบบ กูจะตายกูจะตายกูเป็นผู้หญิงนะ เชื่อเชื่อ เออ เออ อ่า อืม อืม ตายดิตายดิตายตาย ตายตายดิเออเฮ้ยกูขอตอบด้วย ได้อะไรวะ ไหนอะไรเนี่ยกด อัลติเนตแล้วก็ กดเจ็ด โอ้นั่งนั่งมานั่งที่อะไรกันเนี่ย ขออีกสักตัวได้ไหม อืม โอ้โห เออเออ เอาคล้องเหรอ มึงคล้องเหรอ มึงคล้องเหรอมึงคล้องเหรอเจอเออโซล่า จากไมโซล่า69อ่ะฮะ กูเป็นน้องของอาวีนะเว้ย อืม โอ้ยเหี้ยฝันมั่วเลย โอเคไปดีกว่าครับ แล้วมาเก็บดาบไงเนี่ย มันเก็บดาบไงเนี่ย เอ้า มันเก็บดาบไงวะ กด Q นี่ กด Q นี่เป็น มันเก็บดาบไงวะ กดแท็บโอ้ช่างแม่งเหอะไป เดี๋ยวลากดาบไปอือหือ โอเคเอ้า เอ้า what ท่านคีค่ะ มาแล้วค่ะ โอเคครับเวล5แล้วตอนนี้ ให้กูไปขาใครกัน ไปหาหวางเหลิน อืม โอ้ประตูวาร์ป โอ้ โอ้ โอ้วาร์ปโอ้ย สวัสดีค่ะ เฮียเนี่ย ถือว่าทางระบบใช้ได้อยู่กับกระโดด การอะไร อ่า ก็ภาพสวยพอสมควร อืม โอ้ใช่ไหมคะ มันใหญ่มาก มันใหญ่มากเฮ้ย ตัวอะไรนี่ โอ้โห เฮ้ยตัวอะไรนี่ ขึ้นด้วยขึ้นด้วยดิขึ้นด้วยขอขึ้นด้วย โอ้งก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 อะงกอะงกอะ ให้ไปตามหาเก็บรวบรวม วายคราแบทคือเฮียอะไร อ๋อ โอเคได้แล้วหนึ่ง ไปมันคือเฮียน่ะ น้ำพระสจิเหรอ แหมเร็วร้าย เฮ้ยเฮ้ยมันขอไฟไปตรงเนี้ย เฮ้ยมันรักกันล็อกนี่หว่า เอ้าไอ้เหี้ย แลกนักล็อกวะเนี่ย โอเค อ๋อ โอเคครับ แป๊บแป๊บแป๊บ โอเคเราจะอีกเอาภารกิจหนึ่งโอเค เกมนี้ก็สามารถหาโหลดกันได้ ทั่วไปตามเว็บนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้ก็เอา เอา อะไรนี่ เอ้า พวกกับ อ๋อ โอ้ให้กูไปฆ่าใช่ปะ หรือว่าอะไรให้กูฆ่าใช่ปะ ให้เขาทำเลย อ๋อ ติดเจี๊ยบ โอเค <laughs> คิวไว้ฆ่าเลย อืมโอ้โหใหญ่เว้ย ขี่ได้ปะเนี่ย ผมก็ไม่ขนาดเกมนี้หรอกครับ รับบอกเลย แค่ไปตรงๆ โอเคครับเรา7แล้ว เราพักไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับน้อง โซระ นะครับแต่วันนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามมากนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบาย